ละครชีวิตรัก แม่บ้านโทรมๆตอนที่ 4 คุณพ่อคะ คุณน้าศศิจะมีลูกกับคุณพ่อเหรอคะ เฮ้ย เอาอะไรมาพูดอะไข่ตุ๋น อย่าพูดแบบนี้คุณแม่ได้ยินเชียวนะ พ่อหัวขาดแน่ ก็น้าศศิบอกว่าจะมีลูก แล้วพ่อของลูกก็หน้าเหมือนคุณพ่อด้วยค่ะ ไม่ใช่นะลูก ก็คงแค่คนหน้าเหมือน พ่อไม่เคยนอกใจแม่ พ่อมีแต่แม่กับไข่ตุ๋นนะลูก ก็ได้ค่ะ ไข่ตุ๋นเชื่อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าพ่อมีคนอื่น ไข่ตุ๋นจะฟ้องคุณแม่ แก่แดดใหญ่แล้วนะลูก รู้จักเรื่องนอกจงนอกใจ ไม่รู้ล่ะ ไข่ตุ๋นไม่ชอบนะศศิแล้ว เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ แก่แดดแก่ลมใหญ่ละ ขอบคุณมากนะ ใบเตยที่เลี้ยงข้าวฉัน กับข้าวของเธอ อร่อยอร่อย ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าชอบก็มาบ่อยๆได้เลยนะ ขอบใจนะ ฉันก็เลยต้องมารบกวน คนโสดก็แบบนี้แหละ ไม่มีที่ไป เห็นครอบครัวของเธอมีความสุข อิจฉาอิจฉา เหงาก็มาได้ พวกเรายินดีต้อนรับเสมอแหละ ยังไงเธอก็เป็นเพื่อนรักของฉัน ฮ่า ดีจังเลย มีเพื่อนอย่างเธอ ฉันกลับแล้วนะ ไม่รบกวนแล้วละจ้ะ บ้า รบกวนอะไร เราเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน ใช่อะเนาะ มีอะไรก็แบ่งปันกัน ของของเธอก็เหมือนของของฉัน จริงไหมจ๊ะ ใบเตย จริง เธออยากได้อะไรเธอก็บอก ถ้าฉันแบ่งปันได้ ฉันก็แบ่ง <laughs> เธอนี่ใจดีจังเลยนะจ๊ะ กลับละกลับละ บายจ้ะ บายบายจ้า คุณแม่ค่ะ ไข่ตุ๋นไม่ชอบน้าศศิค่ะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก น้าศศิเขาเป็นเพื่อนของคุณแม่นะคะ ไข่ตุ๋นรู้สึกว่าคุณน้าศศิมองคุณพ่อแปลกๆ ตาหวานเยิ้มเชียว คิดมากนะลูก น้าศศิเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาสวย เขาดูดี เขาพูดเก่ง นี่เราห่วงคุณพ่ออีกแล้วนะ ก็คุณพ่อของไข่ตุ๋นหล่อนี่คะ ไข่ตุ๋นไม่อยากให้คุณพ่อไปเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนนอกจากคุณแม่ พ่อเขารักลูกกับแม่มาก พ่อไม่ทำอะไรไม่ดีหรอกจ้ะ ก็ได้ค่ะ ไข่ตุ๋นเชื่อคุณแม่ก็ได้ ฮัลโหล พี่เดช มาหาเชอรี่หน่อยได้ไหมคะ เชอรี่มีอะไร พี่อยู่กับครอบครัวอยู่ พี่ไปหาเชอรี่ไม่ได้หรอก เชอเหงาอ่ะ เชอรี่มาดื่มคนเดียวที่ผับ ดื่มคนเดียว ไม่มีใครคุยด้วย เหงาจะตายอะค่ะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่อยู่กับครอบครัวอยู่ พี่ออกไปไหนไม่ได้ แต่ถ้าพี่มา พี่จะได้ทุกอย่างที่พี่อยากได้ พี่อยากได้อะไร เชอรี่ให้หมดเลย แม้แต่ตัวของเชอรี่ แล้วถ้าพี่ไม่ไปล่ะ <laughs> ถ้าพี่ไม่มา เชอรี่ก็จะบอกเรื่องของพี่กับนางสศรีว่าได้กันแล้ว เชอรี่ นี่เชอรี่รู้เหรอ รู้สิคะ เชอรี่ขับรถผ่านมาพอดี เห็นพี่จอดหน้าคอนโดของนางสศรีแล้วก็เข้าไปด้วยกัน <laughs> เชอรี่ก็ยังถ่ายคลิปเอาไว้เลย อย่านะเชอรี่ อย่าบอกใบเตยนะ พี่ขอร้อง ถ้างั้นก็รีบมาค่ะ ให้เวลาครึ่งชั่วโมงจะต้องมาถึงผับ ก็ได้ก็ได้ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ ดึกแล้วนะคะคุณ ยังไม่นอนอีกหรอ โทรศัพท์คุยกับใครดึกดึกดื่นดื่น พี่มีบินด่วนจ้ะ เมื่อกี้เขาโทรมาตาม 3 ทุ่มเนี่ยเหรอคะ บินด่วน บินอะไรกันตอน3 ทุ่ม ไอวีเพื่อนพี่อ่ะ มันไม่สบาย พี่ก็เลยต้องไปแทน โธ่ วันหยุดของพี่ทั้งที เราก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน แค่นี้ พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเตยแล้วก็ลูกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็กลับจ้ะ บินใกล้ๆในประเทศไทยนี่เอง ไปแป๊บเดียวนะ ก็ได้ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะที่รัก จ้ะ ดูแลตัวเองแล้วก็ลูกให้ดีๆนะ พี่จะรีบไปรีบกลับ ขณะที่สามีออกจากบ้าน ใบเตยกลับเชื่อใจเขา ไม่ระแคะระคายเลยว่า สามีกำลังนอกใจ ชายหนุ่มมาหาเชอรี่ที่ผับ ตอนแรกก็มาแบบไม่เต็มใจ แต่พอได้เต้นได้ดื่มก็เหมือนความรู้สึกเก่าๆไหลวน เมื่อก่อนเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เที่ยวทุกคืนที่ว่าง แต่พอมาเจอกับใบเตย เขาก็พยายามกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แต่ตอนนี้กำลังดีแตก <laughs> สนุกไหมคะ พี่แดด ก็ดีจ้ะ เห็นไหมว่าอยู่กับเชอรี่แล้วมีความสุข ไม่น่าเบื่อ รู้แบบนี้น่าจะมากับเชอรี่ตั้งนานแล้ว ใช่ไหมคะ ก็ดี เหมือนพี่ได้ปลดปล่อยความอัดอั้นที่เก็บมานานหลายปีอะ พี่อะจะไปรักเดียวใจเดียวให้เสียเวลาทำไมคะ ชีวิตไร้รสชาติจะตาย แต่พี่รักเตย พี่ไม่อยากให้เตยรู้ว่าพี่ทำอะไร เชอรี่อย่าบอกใบเตยว่าพี่มาเข้าใจไหม เชอไม่บอกใครหรอกค่ะ เพราะว่าเชอรี่รักพี่ พี่สั่งอะไร เชอรี่ก็ทำตามทั้งนั้นแหละ ทำไมเชอรี่ถึงรักพี่เหรอ ความรักของเชอรี่ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น รักก็คือรัก อยากได้ก็คืออยากได้ ถ้าเชอรี่ยอมอยู่เงียบๆ พี่ก็จะยอมคบกับเชอรี่ เฮ้ย ดีใจจัง คืนนี้ค้างกับเชอรี่นะคะ นะคะพี่เดช ตกลงจ้ะ เชอรี่ยิ้มพอใจ ถ่ายรูปคู่กับเขา แล้วส่งให้สสี เสร็จแน่ นางสสี เฮ้ย นางเชอรี่ นางเชอรี่ แกแย่งผัวฉัน ฮัลโหล นางเชอรี่ นี่แกออกไปกับพี่เดชได้ยังไง ฮะ นางหน้าด้าน แกก็หน้าด้านเหมือนกัน เอาสิ จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ใบเตยก็ได้นะ ฉันก็จะได้แฉแก แฉเรื่องอะไร ฉันมีอะไรให้แฉ อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้ไม่เห็นสิ ฉันเห็นว่าเมื่อคืน แกกับพี่เดชไปทำอะไรกัน หน่อยนางเชอรี่ ฉันจะต้องหาทางจัดการกับแกให้ได้เลย คอยดู <laughs> แน่จริงก็เอาสิ <laughs> ยังไงเขาก็เลือกพี่ใบเตย ไม่เลือกแกอยู่ดี นี่ หมายความว่าแกจะยอมเป็นเมียน้อยของพี่เดชเฉยๆงั้นเหรอ ไม่ยอมแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ก็พี่เดชเขาบอกว่าเขารักพี่ใบเตย ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนใจมาหาใคร ถ้างั้นเรามาร่วมมือกัน เชอรี่ ร่วมมือ ร่วมมืออะไรเหรอ อยากรู้ก็มาพบฉันที่ห้อง ได้ ฉันจะไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแม่บ้านโทรมๆตอนที่ 4 มาดูกันนะคะว่าสองสาววางแผนจะทำอะไรกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ